แก้ ไม่มีน้ำเปิดภาชนะ ไว้เมื่อฝนตกลงมาทีละหยดสองหยดมันก็เต็มการทำบุญทำกุศลการสร้างงานคุณงามความดีของเราในแต่ละวัน มันก็เหมือนกันเราสะสมทีละเล็กทีละน้อยสิ่งสิ่งต่างๆเป็นมากมาย เยอะๆขึ้นมากมายขึ้นสะสมขึ้นก็เริ่มจากสิ่งที่น้อย ทำทุกวี่ทุกวันตัวเองเพิ่มเกิดขึ้นกิเลสสาวะ ความโลภความโกรธความหลงเราพยายามขจัดไปแล้วก็ทำทีละนิดทีละน้อยสักวันหนึ่งต้องหมดไป เราก็ต้องทำเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เกิดในจิตในใจความทุกข์ความสุขต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา มันสามารถที่จะดับได้สามารถที่จะหมดไปได้เราต้องเชื่อมั่นอย่างนั้นในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นวันเกิดโลกไปโลกไปเราก็อย่าปล่อยให้เสียเปล่าประโยชน์ พยายาม ทำให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้กับตัวเราเองสิ่งที่มีคุณที่มีค่าที่เป็นสมบัติเราแท้จริงนั่นก็คือบาปบุญนี่แหละ ที่ตามติดติดตามเราไปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตามที่พระพุทธองค์บอกนั่นแหละเป็นเหตุเป็นผลจริงๆเพราะฉะนั้น การสวดมนต์ก็ดีการนั่งสมาธิก็ดีการฟังธรรมก็ดีการเจริญกุศลต่างๆเนี่ย เป็นการฝึกตน การขัดเกลาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้น ในแต่ละวิวันก็ให้เราทุกท่านพยายามทำความเพียรเร่งกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายที่จะใกล้มาถึง ให้กับตัวเราเองในแต่ละวันเราอย่าปล่อยวันเวลาล่วงเลยไปในแต่ละวันเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านต่อไปก็จะได้งดการใช้เสียง ให้ทุกท่านได้ทำสมาธิ ก็ขอให้ทุกท่านได้พบความสงบความ นิ่งสงบภายในความเบาสบาย จิต จนก่อนจะสมควรแก่กาลเวลา เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์เป็นบุญแล้วเป็นบุญกุศลแล้วเราก็น้อมจิตน้อมใจ แผ่ขยายความรักความเมตตาความปรารถนาดี เพียงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายพี่น้องหญิงพี่น้องชาย ไปตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้เราและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่มีภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวา เท้าโลกบาลทั้งสี่มีพระอินทร์พระพรหมยักษ์เทวดาทุกหมู่เหล่าไปตลอดถึงพระยายมราชนาดีบาทดวนบาทเปรตเววิสัยสนะ นรกและอสุรกายและก็มนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาศาสนาและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าพวกเขาเหล่านั้นมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานจิตของเรา ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่อยู่ในจิตในใจ ของเราเป็นอธิษฐานบารมีของเรา สักครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อยขยับขยายกายสมาธิออกมาแผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกัน
สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปราจา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิกา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาติผู้ชาที่เกิดเป็นอันธาชา ที่เกิดเป็นสังเสตาชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์ เราขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของ
ชาติอันเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ท่านธรรมยังวติสนาจิตานาคาทายโยปนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปาทายาปุโนตระอาจาริโยปะคาลาจมาตาปิตาตยาตาตาปิยามะมังสุริโยจันทิมาลาจากุณวันตานารามิยา มะมาลาจาอินทาจตุโลปะคาลาจเทวตายโมมิตามานุสาจมาจัตตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังจาติวิตังเตสุขิปังปาเปทาโหมันตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาติปาคันสุลเปเทวสันโนปาทานาเจตานาเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานันโตมังมังนาสันตุสัพพะทาเยวายาสัตตาโตภะเวภะเวอุชุติตังสาติปัญญาสันเลโคริยามินามาลาลาบันตุโนกาสังฆาตุญาวิเยสุเมพุทธาติภาวะโตนาโนธัมโมนาโนวาทุตโมนาโนปัจเจกพุทโธตาสังโฆนาโนตาโลมะมังเตโสตามานุภาเวนะมาโรกาสังลักขันตุมา กุศลบุญใด
กุศลบุญใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นภาวะ
จงเป็นภาวะ
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย
ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
จนถึงบรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันในชาตินี้
และอนาคตกาล
และอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ผมสมควรแก่เวลาในการทำวัดเย็น สุขาสวันทามิพันเตเจติยังสาพังสัพพทาสาเนสุปฏิริตังสาเรริกตาตุมหาโพธิพุทธลุปังสัญญาตถากายสาวนาสาวนาสาเทววันทาเมเตสถาคเตสยาเน ทา เน ภาเน ขมเนจาปิสัพพทา สุขาสวันทามิพันเตสัมพังมาปาราลา ธรรมะเม พันเต มยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทามิ ครู อุปชาอาจาริยาคุณังอะหังวันทา มิ รวมกับจิตอนุโมทนาบุญในการเจริญกุศลพร้อมเพรียงกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ